อ่าฮะวันนี้นะมากับจอนชาวไร่นะครับจอนชาวไร่เราจะพาเราไปไหนนะฮะเออตามเข้าไปเลยนะครับก็นี่ก็ขี่รถไถเข้าไปเลยนะฮะเฮ้ยไปแบบนี้เลยนะลูกทุ่งดีครับนี่เออถึงแล้วนะครับนี่ก็เป็นทุ่งหญ้าเออแองกูราเออไม่ใช่นะทุ่งหญ้าเนเปียนี่เฮ้ยจอนนั่นจอนทำอะไรอะโอ้จอนก็ตัดหญ้าอย่างขมักเขม้นเลยโอ้จอนจอนสับอีกแล้วสับโหดโกรธเมียเลยอะจอนทำไมจอนทำอย่างนั้นเออจอนระวังโดนขานะจอนเฮ้ยจอนระวังด้วยเฮ้ยจึ๊บอือหือชึกอ่าฮะจอนนายอยู่บนเขานะเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเทือกเขาบูโดอืมจอนสับหญ้าแบบนี้ระวังด้วยนะจอนใช้เคียวแบบนั้นนี่แต่ดูความชำนาญของเขาแล้วเขาน่าจะมีความชำนาญมากมายนะเออจอนจอนชาวไร่นะนี่ตอนก็สับสับแบบนี้เลยนะฮะเออจอนพักดูดยานิดหน่อยนะครับนี่แล้วจอนก็บ่นไปเรื่อยนะบ่นอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็บ่นมีท่าทางซะด้วยนะฮะเอ้ยจอนนายนายทำงานเถอะนะนายสับต่อไปดีกว่านี่สับเสร็จก็ลากขึ้นเทรลเลอร์เลยเออจอนลากขึ้นมาแล้วจอนก็ลากมาอีกนะอีกกอหนึ่งเออรู้ไหมว่าหญ้าเนี่ยนะครับเอ้ยเป็นหญ้าจากป่าอเมซอนจอนเอามาปลูกไว้เองไม่ใช่มันเป็นหญ้าเนเปียนี่เฮ้ยเฮ้ยจอนจอนนั่นนายเหนื่อยแล้วเหรอเฮ้ยนั่นนั่นนายก็จับเคียวอีกแล้วเอ้ยจอนจอนทำอะไรต่อจอนสับต่อใช่ไหมเอ้ยสับไปเลยเจอเจอสับเข้าไปเลยจอนเอ้ยจอนสับโหดจริงๆนะฮะระวังขาด้วยนะจอนระวังจะโดนขานะจอนนี่ครับนี่นะครับก็เป็นหญ้าเนเปียนะครับต้องเอาไปสับให้งัวนะครับสับให้งัวเพื่อเป็นอาหารงัวนะครับเพื่องัวจะได้กินแล้วก็จะได้รีดนมออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนี่ฮะจอนสับหญ้าเนเปียแบบนี้นะฮะแล้วก็จะใส่ไปไปกรรมวิธีกับเครื่องบดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็มาเก็บไร่มาเก็บหญ้านะฮะเออมาดูการสับของจอนเรื่อยๆนะฮะนี่จอนก็ไล่หาสับเรื่อยๆนะครับเอ้ยจอนนายนายสับโหดจริงๆเลยสับเข้าไปสับโดดไปเลยสับไปอีกสับหนักๆไปเลยจอนโอ้โหดึงเลยจอนจอนโหดมากเลยจอนสับแบบนี้นี่นะสับไปนะสับเข้าไปเลยเออสับหนักๆสับโหดๆสับโดดๆต้องจอนชาวไร่นี่จอนชาวไร่นะฮะ เฮ้ยสับไปเลยสับโดดๆนี่นะได้มาเยอะแล้วอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยพักหน่อยแป๊บนึงอ่า หลังจากพักเสร็จก็สับต่อนะระวังนะจอนระวังหน้ามืดนะจอนจอนระวังขาด้วยนะจอน จอนสับแล้วก็ต้องเรียงนะฮะเรียงเพื่อการเก็บ นะครับการเก็บรวบที่มันง่ายๆนะครับนี่จอนก็สับไปอย่างนี้เลยนะเอ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไปกองรวมกันไว้นี่สับอีกนะสับให้เหลือแต่ตอนะครับเสร็จปุ๊บอ่ะถ้าสับเหลือตอแล้วนะตอเขาก็จะขยายออกมาอีกนะครับนี่ จอนก็สับอีกเลยสับโดดๆจอนนี่โหดจัดๆเลยนะเออ เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนจอนนี่มันแดดร้อนๆเลยนะจอน จอนระวังด้วยนะจอนสับเข้าไป สับเข้าไป สับโดดไปเลยนี่ โอ้โหระวังเนี่ยต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับอ่าใส่ถุงมืออ่าเพราะหญ้าอาจจะมีขนแล้วมันคันนะแล้วก็เราต้องใส่ถุงมือนี่กับรองเท้าก็เป็นรองเท้าหัวเหล็กนะหัวเหล็กเลยอย่างดีนะครับเพราะว่าจอนเคย พลาดไปโดนนิ้วแล้วนะฮะแต่ จึ๊กเข้าไปเลยนะครับแต่ไม่เข้านะครับเพราะว่าจอนรับมีดไม่คม <laughs> ไม่ใช่นะครับมันไม่เข้านะครับเพราะมันติดมันติดหัวเหล็กเสร็จแล้วก็จอนก็หิ้วหญ้าออกมาเลยนะหิ้วออกมาแล้วนะฮะหิ้วมาทำไงต่อดึงไม้เรื่อยไม้เรื่อยไม้เรื่อยใส่กระบะหลัง รถไถเลยเออจอนก็จัดระเบียบหญ้านิดนึงนะก็จะได้หญ้าที่มันเต็มกระบะพอดีนี่จัดระเบียบหญ้าแป๊บๆนะจัดเสร็จปุ๊บสับต่อครับสับยาวๆสับไปเรื่อยๆนะสับปึ๊กปากปึ๊กปากมันมีหลายกอมากนะฮะสับเข้าไปเลยจึกจากจึกจากนี่นะนี่อาจจะสับติดๆนิดนึง จึกจึกติดไหมนี่อ่าได้แล้วนี่สับไปสับปึ๊บปึ๊บโอ้โหจอนไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยอ่ะจอนจอนมีพลังวังชามาก นะเพราะจอนเป็นคนแข็งแรงนะ พลังเหลือเหลือล้น นะก็สับเข้าไปเลยนี่ไปเรื่อยๆอึ๊บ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 ติดไหมติดเอ้ยโอ้เหนื่อยเหนื่อยไหมยังยังยังไม่เหนื่อยอีกนี่สับ สับจึกสับนี่มีเลือกสับทีละต้นด้วยนะโอ้โหแบบจอนปานีตทุกอย่างสับเข้าไปจึกจึก พึบพับพึบพับ รวบมาสับจึกจึก จึกจึกตัดไหมขาด ขาดสะบั้นหันแหลก นี่จอนก็ตัดแต่งนิดนึงเอาวางให้มันแนวเดียวกันจะได้ยกง่ายๆนะนี่วางแนวเดียวกันจะยกง่ายๆนะครับ เสร็จปุ๊บนะฮะมาอีกกอนึงสับต่อเนื่องนะจึกเข้าไป อืมเสร็จปุ๊บวางอ่าวาง ใส่ปุ๊บสับอีกปึ๊บ ตึ๊กตึ๊บเอาเกี่ยวมาก่อนนะอ่ายังสับไม่ได้เกี่ยวมาก่อนนะครับ ปึ๊กปักปึ๊กปักวางลงอย่างดีเสร็จปุ๊บทำไงโอ้โหพิถีพิถันน่ะ พิถีพิถันเกินน่ะนะสุดๆน่ะบอกให้เลยโอ้โหพิถีพิถันมากๆนะนี่มีการเขี่ยเสร็จปุ๊บรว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 บสับตึ๊กโอ้โหสับปึ๊กนี่เป็นไงเป็นไงแหมโหดจริงเคียวขอเขานะอาวุธลับประจำกายนะเป็นอาวุธแบบประจำกายเขาเลยสับจึ๊กนี่ทั้งต้นเลยเป็นไงวางวาง จึง เสร็จปุ๊บทำไงทำไง เกี่ยวขึ้นมาอ่าได้ไหมก้อนนึง ปึ๊บ วางอย่างดีเสร็จปุ๊บทำไงต่อจอนจอนทำไงสับ สับเนี่ย จอนก็สับเนี่ย สับจื้อสับโดดลงไปนะนี่เป็นไงเออจอนก็สับโหดๆไปเลยนะครับโอ้จอนนี่โหดร้ายจริงๆในการตัดหญ้านะฮะโอ้โห มันเป็นหญ้าอาหารสัตว์นะครับอย่าไปซีเรียสนะเพราะว่าเป็นหญ้าอาหารสัตว์เราก็สับแบบยังไงก็ได้ นะเพื่อให้เป็นอาหารของสัตว์เนาะนี่สับปึ้งสับ จึกจึกจึกเสร็จปุ๊บก็เอาขึ้นนะเอาขึ้นเทรลเลอร์เทรลเลอร์น้อยหลังรถไถเอาขึ้นจัดเรียงระบบเรียงให้มันดีๆนะมันจะได้เต็มระบบเต็มกระบะอ่ามันจะได้ได้เยอะๆอ่ะเออ นี่สับไปเรื่อยๆนะวางเออวางวางไปเรื่อยๆให้มันเต็ม นะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้นะฮะมาตามติดชีวิตจอนชาวไร่นะครับหรือตะลุยไปกับจอนชาวไร่วันนี้วันนี้พามาตัดหญ้าเนเปียโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ